เออเงียบเงียบเงียบเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม
ขึ้นมา
เออมีคนเรียกแล้ว
ขึ้นมาชั้นสอง โอเคมันดีมากมามาขึ้นมา
ฟี ฟี
ตื่นยัง
อาเตือนแล้วครับ
โอเคและนี่คือแผนที่ที่เราอยู่ เห็นนี่ไหม
เห็น
มันสามารถหมุนได้
อ้าวพื้นที่เปลี่ยนไป
ใช่นี่คือพื้นที่ที่เราอยู่ณบริเวณตรงนี้ มันมี โคเวสีอยู่
ใช่เลย
ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควร
อยู่ด้วย ว้า กูต้องมองหน้ามัน
อย่าวางเยอะ
เดี๋ยวกูตาย
มึงเก็บของมาให้กูมึงโยนมาให้กูไข่อ่ะมึงโยนมาไหม โยนมา
โอเคไป เอาไป ไม่มองกูจะไม่มองหน้ามันเด็ดขาด โอ้ยรำคาญโอ้ยโอ้ยโอ้ยรำคาญไอ้เชี่ยโอ้
มานี่มานี่มานี่ลงมาเร็วยังพูดถึงอะไรไม่เสร็จเลยโอ้น้อง
เบิร์สไตกระโดดขึ้นมา เหี้ยแม่งแม่งเสียงดังชิบเป๋งเลยสัตว์
ลงมาลงมาเร็ว
ไม่ใช่ขึ้นเหรอ
เอ้าอยู่อยู่คณะตอนไหนเนี่ยขึ้นมา ขึ้นมาดี
โอ้ย
ขึ้นมาดีบอกให้ขึ้นมา
กูก็กำลังขึ้นเนี่ย
เร็วขึ้นมา
โอเค
อ่าแล้วที่นี่ก็ตอนนั้นแหละกูพูดไปแล้วก็คือตรงนี้ กับตรง นี้
สนใจเอานี้ด้วยไหม
มีสัมภเวสีอยู่อย่าอย่าบ้านใหม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เหี้ยรู้เรื่อง
อ้าวสำเร็จ mission แล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำเลยเลย
ก็ ง่ายๆเราจะห่างตรงนี้ประมาณ ยี่สิบสองไมล์ Hold me close till I get up. Time is barely on our side. ใหญ่
ไกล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 
แล้วก็ไกล ตามนั้น
เลิกเถอะไอ้เหี้ย
มาแล้วก็เรามาดูเป้าหมายที่เราที่เราจะตามล่ากันดีกว่า
เอ่อ
นี่คือเป้าหมายของเรา
เอ่อ
ก็จะมีทั้งตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้
มีตัวอะไรบ้าง มีเก้าสามเก้าใช่ไหม
ใช่ ลองดู ลองไล่ดูเอา
มีเก้าสามเก้านะ
อุ้ยเหี้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เครื่องบินกู เปรต
กูก็จะตายแล้วเนี่ย
ตายห่าไปได้อีเหี้ยลงโทษไปให้พระลงโทษอย่างหนักเลย โอ้โห เครื่องบินกูอีเปรต บอกว่าอย่าเสก
แต่ไม่ใช่กับกู ที่มันจะมีอมองอัสโผล่ขึ้นมา กูจะทำไงต่อครับ
ขึ้นมา อย่าพึ่งนะ สตาร์ทเครื่องบินก่อน นี่ ขึ้นมา เดินทางได้ เรา save หมดแล้วนะ ถ้าเกิดมีตายเดี๋ยวกูจะส่งมึงมา เพราะไม่งั้นเราจะกลับบ้านกันไม่ถูก
ไอ้เหี้ยเหี้ยเฮ้ย
โอ้โห
กูตกได้ไงวะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยอีเปรต
ตกได้ไงวะ
มา แหมยังไม่ทันเริ่มเลย
เฮ้ย กูยังไม่ได้ขึ้นเลย
แบบนึงดีกำลังลง
กูจะไม่จับต้องอะไรทั้งสิ้น
ดูมันก็หันดูรอบๆได้นะแต่มึงแต่เพียงแค่มึงอยากกดกระโดดอะไรเงี้ยมึงเข้าใจมึงมีไหมดูดิ
มีอะไร เราเห็นรูอะไรไม่รู้ด้วย
ดูอะไร
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆพี่กี้เหมือนเห็นบ้าน
บ้าน
เนี่ย
สำรวจ
สำรวจ
ดูด้วยมีอะไร
กูได้ออฟ กับไอชิ้น แล้วก็กูได้ฟันของไอ เอส ซี พี เก้าสามเก้า มา
ฮะ แล้วมันตรงกับที่เราต้องการไหม
มันมีฟันแล้วก็มันมีออฟ
ออปชั่นเยอะไหม
ไม่ใช่ option
อ๋อ
หมายถึงออฟที่มันเป็นแบบเออพวกกลมๆอัญมณีอะไรเงี้ย
อุ้ยมีมองไอ้พากูเดี๋ยว แล้วก็หายไป เกมนี้
เอาโอ้โหกูมีที่ขุดเน็ตเท่าไหร่เนี่ยโอ้
ไม่สน อ่าเราเจอบ้านแล้วใช่ไหม
ที่แน่ๆเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็น
ตรวจสอบ
เบอร์สไต
อ่าเปอร์เอานี่ไป กล้องส่องทางไกลมึงเอาไว้ส่อง กูก็เหมือนกันแล้วเวลา
อืม
แล้วก็เข็มทิศหน่อย
ขุดขุด ขุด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 
เก็บมาเก็บมาเราเก็บมาโอเค มีเหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้โห
เบอร์สไตร์ปู
ใครฆ่าหมูวะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ใช่ตัวที่เราตามหาไหมเอ้ยตัวเอ้ยตัวสีแดงหยิบมา เอาป้ายมา เออป้ายมันเก็บมาไว้เอาเก็บไว้ เปอร์กูว่ามันต้องรีบเก็บของแล้วเปอร์อย่าสูมีน้อย จริงกูจริงกูให้กระสุนมึงได้นะ มันจะพุ่งตัวมาหามึงเว้ย
มาสิจ้านายจ้า คราวนี้กูไม่กลัวแล้ว What นี่นี่
มามามา
แต่ก่อนอื่นเราต้องเก็บของมีค่าก่อน
เราจะไปตามเข็มทิศแล้วก็ น่าจะวกวนหน่อย
ห้าเก้าสามเก้าทำไมเกิดแถวนี้เยอะจังเลยนะ ปีเกอร์ฆ่าฆ่าไปหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็สปามาสามตัวเนี่ยเฮ้อ
เปอร์เปอร์มันดูเฮลิคอปเตอร์ด้วย ที่กูไม่มั่นใจพวกนี้เลยผมว่า กูไม่มั่นใจพวกนี้เลยว่าเดี๋ยวพวกนี้มันจะมาทำร้ายเรือกู
แต่เครื่อง เครื่องบินอยู่ไหนอยู่นู่น
ขึ้นมาเปอร์เปอร์เปอร์กูเสียว
อะไรวะ
มาดิ
เปิดไต
เร็ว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 มาดิ เร็ว ขึ้นมา โอเค กูต้องจอดที่ไกลๆก่อนด้วยปะเนี่ย
ตอนนี้เราคือหน่วยงาน เอส ซี พี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมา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  มาเปอร์นี่ไป เอาไว้ส่องทางไกล
แดง
เฮ้ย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 กูไม่กูกูไม่กูกูไม่กู อุ้ย เปอร์มามามา งั้นเปอร์ปกป้อง
พี่เก้งข้างหลังอ่ะ
อืม แบบนี้แม่ง
นั่นแหละนั่นแหละสู้กันเลยสู้กันเลย สู้กันเลย
เปอร์รอมึงนะเดี๋ยวเปอร์รอมึงนะ
นั่นแหละนั่นแหละ สู้กันสู้กัน
รอมึงนะเปอร์เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอไปคัดลอกก่อน
อืออือ
ไม่ใช่
อือ
กัน
อือ
นี้นะ
ถ้าผมมีมีดและโล่ผมสามารถจัดการคนนี้ได้
ปึ๊บ โอเค อันหนึ่งแล้วก็ ที่มาไกลกัน อีบักปลอบเอ้ยอีเวทีโง่
โล่
มาขึ้นมา
เหี้ย โล่ใกล้พัง
เออเดี๋ยวมึงค่อยไปเบิกเอ้ยมึงเบิกดิมันมีอันหนึ่งอยู่เบิกเลย
เนี่ย โอ๊ยโอ๊ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ แล้วกูก็ไม่เกิด
อ้าว เลดเกม
ใคร
แบบไม่มีอะไร
เอ้ยเรามันก็ไม่
ถ่ายเหรอ
ถ่ายต่อเลย เหี้ยมันของเต็มเลยเฮ้ย
นี่ของมึงมีเสียงสองรอบ
อะไรวะ
มาขึ้นมา มือแล้วมือแล้ว
กลับบ้านก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่กลับบ้านอ่ะเราผจญภัยต่อเลย
โอเค
แล้วก็เช้าในวันถัดไป
โคตรปลอมอ่ะเหี้ยโคตรปลอม
เออ ไม่เพราะตอนกลางคืนมันไม่มีแสงไงแล้วถ้าเกิดเราขับไปเงี้ยแล้วแล้วเราไม่รู้อะไรเลย
มันก็เปิด night vision ดิ
อ๋อ
อีสัตว์ โว้ย
เปอร์อยู่ไหน
หานี่แม่
เปอร์อยู่ไหน
อย่างน้อยเวลาลงเราก็เจออะไรก็ไม่รู้ด้วยตรงเนี้ย
โดนมาโดนมา
กูไม่เคยเห็น ทำไม Nether มันร่วง กูไม่เคยเห็น Nether ร่วง
เปอร์ตายยัง
ฮะ ไม่
น่ะกูก็เพิ่งให้มึงไปแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยอ่ะไปขึ้นมา
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร
เจออีกเหรอหรือไง เฮ้ยภูเขาเปอร์ภูเขาโคตรสวย ดูเลย
อะไรไม่ออก
เปอร์อย่าไปยิงมันขึ้นมา ขึ้นมา
กูเจอซาก
เครื่องบินกูหรือยังไงวะ เอาขึ้นมาขึ้นมา
อืม เอ่อ
ลงได้แค่เนี้ย เปอร์ เปอร์ขึ้นดิ
เหี้ยมึงขึ้นดิ ขึ้น มึงขึ้น กูบอกให้มึงขึ้น วะ
การผจญภัยเราน่าจะมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็ต้องพักกันก่อนนะ อีเปรตนี่มันต้องตาย
พากูไปหน่อย
ไม่ใช่กูอ่ะได้ได้ได้ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานะอีเปรต
เค จัดไปอย่าให้เสีย
เพราะว่าของในตัวก็เยอะอยู่นะทำเป็นเล่นนะ มันไม่ complete เลยว่ะเจออย่างเงี้ย
กูกำลังดูปูไล่ฆ่า
เอาลำนี้ก็ได้วะ
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เอาเปอร์เอาของขึ้นเฮลิคอปเตอร์ให้กูหน่อยกูเหนื่อยแล้วเฮลิคอปเตอร์นี่เราก็เปลี่ยนไปทั่วเลยเนาะ อะไรว่ามีอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคเอานี้เก็บก่อนแล้วก็ธง
แป๊บนึง
ไข่ เดี๋ยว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  รู้สึกเหมือนทีวีเหี้ยได้เข้าตัวกู ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห บรรยากาศดีดี มา เดินทางต่อไหม
ยังมีอีก
มีก็ใส่อีก อุ๊ย พอยัง
เก็บหมดแล้ว
เดี๋ยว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  ขึ้นมา ใส่ระเบิดไม่เจ็บวะนะ ดูเสร็จแล้วก็
โอเคกูไม่กล้าเข้าเลยเลยตอนเนี้ย
เปอร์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 ถอย
ถอยยังไงกูก็ตายอยู่ดีปะแม่งวิ่งเร็วอย่างกับดูแฟตเหี้ย
อ่ะงั้นมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูดูเอง
กูก็ได้รับความเสียหาย
ตัวไหนตัวนี้มันฆ่ามึงไหม
น่ะ
กูเห็นนะ
แม่งมีสองตัว
ตายปะ เป็ด หยุดร้องก็ทีเถอะ ผู้รอดชีวิต เก้าอี้โง่ๆนั่งได้ไหม
ได้
นั่งได้ เว้ยกูกะกูจะให้มึงมาเก็บไฟอยู่เนี่ย
แป๊บนึง กำลังปีนต้นไม้อยู่ กูเป็นลิงละ ตอนนี้คือตอนนี้กูไม่ปลอดภัยกับ เอส ซี พี มาก ไม่มีตัวอะไรใช่ปะ
มีเช็คแล้วเคลียร์ให้แล้ว ขุดไปขุดไป เอาเอาเอาขุดไปใส่ตัวกูก็ได้โยนมา ให้โยนมาโยนมา
เอาไป
ใส่ตัวกูเลยเพราะกูอมตะ คือถึงแม้ถึงผมจะเป็นอมตะแต่ผมไม่ได้โกงอะไรนะ ผมแค่ไม่อยากให้พวกแม่งตาย เอาเหี้ยเข้าตัวกูอีกอะ บล็อกหายากบล็อกหายากไปก็ได้นะ
เครื่องบินอยู่ไหนอีกเนี่ย
โอ้ กูเจอแล้วไอ้ตัวหนึ่ง มึงเดินมามันน่าจะตายเหมือนกันอะ เกิด เด็กเปรต เด็กมันเด็กเลย รอดชีวิตก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
เบิร์สไตขึ้นต้นไม้เนี่ยนะ แม่ตัวนี้พอกูมีตัวนี้กูสามารถเบิร์สไตได้แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ <laughs> คนละที่นั่งไอ้เหี้ย
ไปขึ้นบินกัน ถอยมาดิ มันจะได้ไม่ติด
ขึ้น
อืม เข้ามา เจอเศษซากแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปดูเองมันอยู่บนเครื่องบินนี่แหละ คุยอ่ะกูพูดมันแบบ
ตอนนี้มันโล่งเกินไป มากเลย
เอ๊ะทางแดงๆก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะ
ใช่ รู้สึกไม่ดีมากเลยอะ รู้สึก ไม่ปลอดภัย <laughs> ไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วมันไบโอมนี่นะ ไป
อยู่นี่แหละอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เฮ้ย เจอไบโอมซากุระ
โอ้โหนั่นไง โชคดีโชคดีที่มึงขึ้นมาก่อนแล้วเนี่ย เฮียนี่คืออะไรอ่ะ
ไหน สิ่งปลูกสร้างที่มันอยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนั้นมัน
มากูเจอแท่น ดินด้วย
นั่นไงเจออีกอันหนึ่ง
ไป
แต่รู้สึกว่าจะเป็นแค่เศษซากธรรมดา
กูแค่เข้ามาดูเฉยๆนะว่าในนี้มันมีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ไปต่อ
แต่ที่แน่ๆคือเจอหลุมขนาดใหญ่
ไอ้ทีนี้ไม่เห็นอะไรตลอดเลย เนี่ยก็เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เลยแค่ยาวๆเนี่ยมันน่ามันน่าจะเอาตูดเสียบได้
<laughs> เหี้ย
มามาขึ้นมาขึ้นมา
เราลองไปไบโอซากุระกันดีไหม
เออมามามาดิมาดิ เขาขึ้นจากข้างหลัง
ข้างหลังมันมีทาง
มันตกที่หายเลย
กูเสียวมาก เสียวแบบเลเควียมอ่ะ โอเคเฮ้ย อะไรเขียวๆวะ
นอนไปเลย ก้มหน้าตรงๆเหมือนเราอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไหนก็มาแล้ว ลงมาหนึ่ง โอ้ เปิร์กรีบสินะไม่ค่อยพากลนะตอนเนี้ย
เขาแล้วดู
โอ้โหยังไม่ถึงเวลาไหนเลยฮะ
มันเข้ามีมาเซเอสเอสพี
เราปวดแล้วอย่าลงไป
ฮะ โดนแหละ
ดูเอฟเฟกต์ไง ไหวเปล่า
มาตีกู
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูหาอยู่
โอ๊ย ไอ้เชี่ยกูโดน set spawn point อะไรเหี้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้จี้สัตว์ใครมันผี
ขึ้นมาขึ้นมา เงยขึ้นเงยขึ้นตรงท้องมันตรงท้องกระโดดกระโดดนิดนึง เป็ด
เบอร์ไซ อีสัตว์ โอ้ยโอ้ย
ลง
เหี้ยอะไรวะน่ะ
เอาไปด้วยเหรอ
ตัวเหี้ยอะไรขึ้นข้างบน
เอาไปด้วยเหรอเอาไปด้วยอะไรไงอ่ะเออโอเคดีแล้วขึ้นมา
ก็ไปขึ้นตลอดเลยอ่ะ
อันนี้มันนึงเออให้เราให้ อ่าขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมา โอ้กูกูเอาสับปะรดขึ้นมาด้วยเร็ว
What the fuck is this?
ๆเป็ดเอ้ยเอาขึ้นมา เร็วๆขึ้นมา ขึ้นขึ้นเครื่องบินกู
กูไม่ไหว เร็ว ขึ้น
เครื่องบินกูจะพังแล้ว
เมื่อขึ้นไม่ต้องยื้อ
โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วไปเลย ไปแล้วไปแล้วโอ้โหแม่งโคตรเดือด
เดือดจัด
เดือดตั้งแต่แรกก็แล้วเนี่ย หกร้อยห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ อ๋อมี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 
โอเคพี่กิ้งเดี๋ยวผมขอ งั้น พี่กิ้งใช้เวลานั้นเดินทางไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผม จะเดินทางไปบ้านแล้วก็ไป set spawn ที่นั่นโอเคปะ
เสกนะ เนี่ย ลงน้ำอีกแล้ว
ลงบ่อยอย่างว่าน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
เป้อย่าเพิ่ง เองั้นลงไปตายเลย
โอเคพี่เก่งขอคำคมหนึ่งคำ
เปรต
โอเค Say goodbye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไป